ไม่เอา หนูอยากเป็นแฟนเขาตอนนี้
ไม่ได้ลูกหนูต้องเรียนให้จบก่อนนะคะ
ไม่เอา
เป็นเพื่อนกันไปก่อน
ไม่เอา
ห้ามตะโกนใส่แม่ค่ะไม่น่ารักเลย ถ้าเป็นแบบนี้หนูต้องตกนรกนะลูก มันต้องมีเหตุผลนะคะ
ก็ได้
ยังเป็นแฟนกันตอนนี้ไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
หนูยังเล็กอยู่หนูยังเรียนไม่จบ ไม่ใช่ตื่นมาก็คิดถึงคุณปันปันตื่นมาก็คิดถึงคุณปันปันอย่างเงี้ย หนูต้องตั้งใจเรียนก่อน
หนูรักคุณปันปันขาวอ่ะ
ก็เป็นเพื่อนกันไปก่อนคบหาดูใจก่อน
ไม่ หนูยังไม่เคยหนูยังไม่ดีใจเลยอ่ะ
ก็คบแม่ให้คบหากันไปก่อนเป็นเพื่อนกันไปก่อน
หนูยังไม่ดีใจก็ต้องแม่เลยหนูดีใจได้นิดเดียวอ่ะ
ไม่ตะโกนพูดสิลูก หนูยังเรียนไม่จบเลยตั้งใจเรียนก่อนไงแม่บอกรับปริญญาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมีแฟน
ไม่ อ่ะ หนูอยากมีแฟนอ่ะ หนูอยากมีแฟนแล้วแม่หนูอยาก มีแฟนหนูอยากแต่งงานกับคุณปันปันนะ
ต้องเรียนจบก่อนไม่ใช่ตอนนี้
ทำไม อ่ะหนูอยากรักคุณปันปันนะ
และเรียนไม่จบเข่าขึ้นนะคะ เรียนไม่จบเข่าขึ้นนะมีแฟนตอนนี้เรียนไม่จบอ่ะ
ก็หนูยังไม่สบายอยู่อ่ะ
ก็แม่หมายถึงว่าจะไปโรงเรียนเรียนให้จบรับปริญญาก่อนหายไม่สบายแล้วไปโรงเรียนอะ โอเคไหมแล้วเรียนให้จบก่อนแล้วค่อยเป็นแฟนกัน
หนูอยากมีแฟนหนูอยากเป็นแฟ
เป็นเพื่อนสนิทก่อนได้ไหมเป็นเพื่อนสนิทกันที่สุดก่อนได้ไหม
น ไม่ได้
เอา
อยากเป็นแฟน
แล้วเป็นแฟนยังไงอะ
เป็นแฟนเรารักกันนะ
รักกันยังไงอะ
เรานอนใกล้กัน
นอนใกล้กันที่ไหน
ที่โรงเรียน
เดี๋ยวแม่จะบอกครูยุให้ย้ายคุณปันปันไปนอนหน้าห้องน้ำ
ฮะ
เดี๋ยวแม่จะบอกคุณครูยุให้ย้ายคุณปันปันไปนอนหน้าห้องน้ำแล้วให้หนูปิ่นนอนหน้าห้องได้เลิกเป็นแฟนกันเป็นแค่เพื่อนกันพอ
ไม่ได้
แม่ชักไม่พอใจแล้วเนี่ย
ทำไม อ่ะ
แม่ไม่พอใจเลยอ่ะ
หนูรักมันบ้านเขาอ่ะ
แล้วหนูไม่รักแม่หรอ
ก็แม่ทำให้หนูเสี สียใจ
อ้าว
แม่รักหนูตั้งแต่ผาหอยแล้วอะ
เออแม่รักหนูตั้งแต่หนูเท่าฝาหอยแล้วอะแล้วหนู
ทำไมแม่เป็นแบบนี้
ทำไมหนูไม่มีเหตุผลล่ะคะลูก
หนูอยากรักคนแบบ
ก็รู้แล้วให้รักแต่ว่าต้องเรียนให้จบก่อนโอเค
ไม่ ได้
ก็คบกันไปก่อนยังไม่ต้องเป็นแฟนกัน
หนูอยากเป็นแฟนกันนะ
หนูไม่ตะโกนพูดกับแม่สิลูกขอโทษแม่เดี๋ยวนี้เลยแม่ไม่ให้ตะโกนพูดอ่ะ ขอโทษค่ะก่อน
ยังไม่เลิกร้องเลย
หืม ขอโทษค่ะแม่ก่อน ทำสวยๆด้วย พูด
ขอโทษค่ะ
เออไม่ตะโกนพูดสิลูกพูดมีเหตุผลสิคะ ใช่ไหมคะ เราเป็นเพื่อนกันไปก่อนกับทุกๆคนเลย
ทำไม
ยังเล็กอยู่
ฉันเหมือนแม่ที่เป็นแฟนอะ
แม่มีก็แม่โตแล้วแม่รับปริญญาแล้วแม่ก็มีแฟนได้สิ
หนูโตแล้วหนูขาหนูตีหนูขาใหญ่แล้ว
หนูอ้วนเหรอ
ตัวนิดหน่อย
หนูอ้วนไหม
ตัวนิดหน่อย
ก็แม่ว่าจะอ้วนเยอะแล้วนะเนี่ย
เมื่อวานหนูบอกว่าไง แม่ดื้อ แม่ไม่สวย
แล้วใครสวยอ่ะ หืม ดูปาก
ไม่มีใครสวยเท่าหนูหรอก
เออไม่มีใครสวยเท่าหนูหรอก เป็นเพื่อนกันไปก่อนนะคะ ได้ไหม
ได้แต่ให้นอนใกล้กัน
เออได้แต่นอนใกล้กันได้แต่เป็นเพื่อนกันไปก่อนนะ นะเดี๋ยวเรียนจบค่อยเป็นแฟนโอเคไหม
โอเค
อืม
คุณครูยกบอกให้หนูเป็นแฟน
เป็นเพื่อนพอเดี๋ยวแม่ไปบอกครูยูเองโอเคไหม โอเค เก่งมากลูกหอมแก้มที พูดรู้เรื่อง ไม่ร้องไห้นะคะรู้ไหมลูก